สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zemaki Gaming Channel รู้จะเกมมากขึ้นเป็นผมครับ เก่ง Zemaki ครับวันนี้จะมารีวิวเกม Death Invitation Death Invitation ครับก็เป็นเกมปาร์ตี้จากดีไซเนอร์ชาวไทยนะครับ นี่เลยครับ คุณนัทปิ่นโตนะครับผมก็ได้ไปเล่นในช่องกันด้วยขอบคุณมากๆที่ชวนนะครับผมคือเป็นเกียรติมากๆจริงๆนะครับตอนนั้นโอ้โหตื่นเต้นมากนะเกมนี้ครับก็เป็นเกมที่เหมือนกับว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะอยู่บ้านที่ปิดล็อกนะครับออกไปไม่ได้นะครับ แต่ในนั้นเนี่ยจะมีฆาตกรอยู่นะครับ แล้วก็มีคนที่คอยช่วยเหลือฆาตกรอยู่อีกหนึ่งคนด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าฆาตกรเนี่ยสามารถฆ่าได้หมดเลยเนี่ยฆาตกรก็ชนะไปครับ หรือเราเนี่ยสามารถหนีออกจากบ้านได้หรือว่าฆ่าฆาตกรได้พวกเราก็ชนะไปด้วยกันครับ โดยที่เกมนี้เนี่ยครับมีจุดเด่นที่ไม่เหมือนเกมอื่นเลยอยู่ที่ว่าเราถ้าไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน เราแลกเปลี่ยนข้อมูลกันไม่ได้ด้วยทำให้แบบว่าเฮ้ยการเดินไปทางไหนในแต่ละห้องเนี่ยมีผลมากๆรวมถึงฆาตกรเนี่ยจะฆ่าแต่ละทีก็ต้องฆ่าในจุดที่แบบเฮ้ยมีคนอยู่เยอะๆหน่อยจะได้สงสัยได้หลายคนอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าเกิดว่าอยากรู้แล้วว่าเกมน่าสนุกน่าสนใจขนาดไหนอย่าลืมนะครับกดไลค์ให้หน่อยนะครับกดไลค์เนี่ยช่วยคลิปวิดีโอผมได้มากๆเลยนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยกด sub ด้วยนะถ้าใครยังไม่กด sub เนี่ยบอกเลยว่ากดมากๆเลยนะครับไปดูกันเลย
มีนบุ๊กร้านจำหน่ายบอร์ดเกมมากมายหลากหลายแนว ที่มีคุณภาพคุ้มราคาและเป็นของแท้ 100%ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่ล่าสุดจาก Kickstarter เกมฝึกสมองสำหรับเด็ก และเกมอื่นๆ อีกมากมาย รวมทั้งยังมีอุปกรณ์สำหรับบอร์ดเกมทั้งซองใส่การ์ดทุกขนาด board game organizer อีกทั้งยังมีโปรโมชั่นต่างๆ และโค้ดส่วนลดให้อีกด้วย สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook หรือ Shopee Mean Book Board Game และ Line ID @meanbook
โอเคครับ อันนี้ก็ setup แบบเล่น 6 คนนะครับ ถ้าเล่นเกินกว่านี้เนี่ยจะมีชั้น 2 ด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนห้องนะครับ ไปดูในคู่มือนะครับ จะบอกอยู่นะครับ แล้วก็การวาง tile เนี่ยครับ ก็จะแจกให้ผู้เล่นทุกคนคนละเท่าๆกันเนาะ แล้วก็ผลัดกันวางไปเรื่อยๆ โดยที่ ห้องต้องต่อห้องนะครับ ก็คือจะต้องแบบว่าสามแบบต้องต่อห้องไปเรื่อยๆไม่ใช่วางแบบไม่สามารถเข้าห้องนั้นได้ เพื่อให้ห้องนั้นน่ะทุกห้องที่วางเนี่ยจะต้องสามารถเดินเข้าได้นะครับ ไม่ว่าจะทางใดก็ตามนะครับ แต่ไม่จำเป็นถึงขนาดที่ทุกประตูต้องต่อประตูไม่ต้องก็ได้นะขอแค่แบบว่ามันสามารถเดินเข้าไปได้สักทางใดทางหนึ่งนะครับ แต่ละคนก็จะได้มีเปิลคนละหนึ่งตัวนะครับแต่ละห้องมันจะมีช่องนี้ด้วยนะ ช่องว่างเนี่ยให้เราคว่ำ item เอาไว้นะครับ โดยที่แต่ละคนเนี่ยก็จะมี player reference นะครับที่จะบอกเราว่าใน phase กลางวันทำอะไร phase กลางคืนทำอะไรนะครับ จบเกมเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็จะมี reference tile item ด้วยว่า item ไหนเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ซึ่งก็มีไม่เยอะเลย แล้วก็เขียนอันนี้บอกอยู่แล้วเป็นภาษาไทยนะครับ แต่ละคนครับก็จะได้ของติดตัวมา 3 ชิ้นนะครับ ของติดตัวนี้เอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ แต่เอาไว้เป็น reference นะครับที่บอกว่า เวลาเกิดการฆาตกรรมขึ้นเนี่ยเราจะสามารถฆ่าคนด้วยวิธีใดได้บ้างนะครับเรามี3วิธี3สีครับนั่นคือการแทงการทุบแล้วก็การวางยานะครับโดยที่สีแดงเป็นการแทงสีเขียวเป็นการวางยาเหมือนอย่างเช่นเนี่ยคนนั้นได้3อันนั้นก็คือคนนั้นสามารถทุบได้วางยาได้ส่วนนั้นได้3สีนะครับคือคนนั้นเนี่ยจะสามารถฆ่าคนด้วยวิธีใดก็ได้นะครับมันจะสำคัญยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคเนี่ยแล้วก็เป้าหมายของเรานะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดาเดี๋ยวเราจะได้แจกการ์ดก่อนนะจะได้รู้ไงว่าเราเป็นใครนะครับนี่ถ้าเล่น6คนเนาะก็แยกการ์ดมา6ใบครับโดยที่จะมี Killer กับ Accomplice อยู่ทีมเดียวกันนะครับนอกนั้นก็คือคนดีคนธรรมดาอีก4คนนะครับโดยที่ Killer เดี๋ยวแต่ละคืนเขาจะออกมาฆ่า1คนครับไม่ว่าจะเป็น Killer และ Accomplice ใครฆ่าก็ได้นะแต่ว่า Accomplice เนี่ยจะฆ่าได้แค่คนเดียวครั้งเดียวเท่านั้นโดยที่ Killer ฆ่าได้ทุกคืนเลยนะครับแต่ว่าฆ่าได้คนเดียวครับก็ต้อง ตกลงกันเองว่าในคืนนี้ใครจะฆ่าอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่า Accomplice ตายเกมไม่จบนะถ้า Killer ตายเกมจบเหมือนตัวหัวหน้ามันตายนะครับไม่ว่าจะตายหรือตายแหละนะครับ ส่วนวิธีที่เราจะชนะกันได้นะครับผมนั่นก็คือสามารถสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแล้วก็หนีออกไปได้คือต้องไปหากุญแจกับหาน้ำมันนะครับที่จะคว่ำอยู่ใน item ต่างๆนะครับแล้วก็นั่นแหละครับเอามาวางปุ๊บชนะเลยนะครับหรือครับเจอทางออกลับนะครับซึ่งมันก็จะปนอยู่กับ item นี่แหละแต่เป็นของที่แบบหยิบขึ้นมาไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องมีกุญแจของทางออกลับนั้นด้วยนะครับถ้าสามารถเอากุญแจ ไปยังทางออกลับนั้นได้นะครับคนก็ชนะนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับถ้าเจอปืนนะครับแล้วยิงถูกคนก็คือยิงถูกไอตัว killer นี่แหละครับคนก็ชนะทันทีนะครับแต่ถ้ายิงถูก accomplice นะครับก็เหมือนทำให้ทีมของ killer เนี่ยหายไป1คนนะครับแต่ถ้ายิงถูก visitor เนี่ยครับก็ถือว่าแพ้เลยเพราะนั้นการจะยิงกันเนี่ยคิดดีๆนะครับถ้ายิงผิดก็คือแพ้ไปเลยนะครับก็ต้องรอดูก่อนเนาะโอเคประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีเล่นกันนะครับโดยที่เริ่มมาครับ morning นะครับเดี๋ยว3รอบเนี้ยจะเล่นเหมือนกันนะครับแต่พอ night เนี่ยมันจะเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับใน morning เนี่ยครับก็เริ่มจาก first player นะครับเลือกว่าจะเดินหรือจะสำรวจนะครับหรือไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะครับสมมติผมสีแดงผมขอเดินก่อนแล้วกันนะครับก็จบตาแค่นี้ง่ายๆนะครับตาสีเงินสีเงินบอกอาจจะขอสำรวจก่อนแล้วกันเวลาสำรวจครับก็หยิบขึ้นมาเลยแล้วเลือกว่าจะเก็บไว้หรือเปล่าสมมติสีเงินขอเก็บไว้ เวลาเปิดเนี่ยห้ามให้ใครเห็นนะเราจะเห็นคนเดียวนะครับยกเว้นมีคนอยู่กับเราถ้ามีคนอยู่กับเราแชร์ให้เขาดูได้ว่าเราเปิดได้เจออะไรอะไรจะได้แบบประหยัดเวลาในการสำรวจนะครับเพราะการอยู่ด้วยกันบางทีก็ดีครับแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ด้วยเนี่ยเขาไม่ใช่คนดีเขาอาจจะเป็นฆาตกรก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับถึงเวลาเขาอาจจะฆ่าเราก็ได้นะครับเขาเปิดได้ไปนี้เขาก็เก็บไว้นะครับไม่เก็บก็ได้วางที่เดียวก็ได้นะตาสีส้มหรือสีส้มขอเดินแล้วกันนะครับสีเขียวขอสำรวจนะครับถ้าเจออันนี้ครับกากบาทเนี่ยให้วางไว้ที่เก่าห้ามบอกคนอื่นนะว่าเจออะไรยกเว้นจะอยู่ห้องเดียวกันกับคนนั้นนะครับก็แชร์ให้เขาดูได้นะครับเกมนี้เวลาอยู่คนละห้องแล้วห้ามคุยกันนะครับห้ามคนมันก็คุยกันปะปายได้แหละแต่ว่าห้ามแชร์ข้อมูลเกมหรือแผนการหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเกมครับให้กันและกันรู้เพราะถือว่าอยู่คนละห้องอยากจะ วางแผนหรืออะไรก็ตามเดินไปห้องเดียวกันถึงจะค่อยคุยกันได้เกมนี้ก็เหมาะมากสำหรับ ห้องบอร์ดเกมที่แบบมีโซนแบ่งอ่ะหรือว่าอาจจะเล่นในบ้านก็ได้แล้วมีอีกสักห้องนึงเวลาใครอยากคุยกันค่อยเดินเข้าไปนะครับหรือมีวิธีหนึ่งครับผมแนะนำนะครับถ้าเป็นอุปกรณ์หาอุปกรณ์มาเองเนาะก็คือเป็นกระดานไว้บอร์ดนะครับจากเกมอื่นก็ได้มันจะมีกระดานไว้บอร์ดเล็กๆอ่ะและพวกปากกาไว้บอร์ดอ่ะนะครับอย่างเช่นของ Cross Talk เนาะที่มันจะมีเป็นกระดานคำพูดอ่ะเราอยากพูดอะไรกับคนที่อยู่ห้องเราเราเขียนแล้วก็เปิดให้เขาดูได้อย่างเงี้ยเกมนี้น่าจะให้มานะครับแต่ว่าไม่มีก็เน้นใช้หลายห้องเอาแต่ถ้าไม่มีจริงกระดาษปากกาหรือกระดานไว้บอร์ดกับปากกาไว้บอร์ดก็ได้นะครับจะได้เผื่อแบบไม่อยากจะลุกไปลุกมาระหว่างเล่นเพราะเกมนี้ไม่ต้องลุกไปลุกมาระหว่างเล่นเนาะ ตาสีม่วงเขาอาจจะขอดูอ๋อไม่ได้ตาสีเหลืองก็ขอดูนี้เขาเก็บไว้นะครับได้ item เรียบร้อยนะครับ พอทุกคนเล่นเสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยน phase ปุ๊บแล้วก็จะทำเหมือนเดิมครับอย่างที่บอกไปข้างต้นคือ3เนี่ยทำเหมือนเดิมเลยก็คือจะเดิน หรือจะเปิดดูของนะครับเวลาดูของก็เก็บได้หรือไม่เก็บก็ได้หรือบางอันอันไหนเก็บไม่ได้ก็ห้ามเก็บนะครับ ไปเรื่อยๆครับพอเป็น phase night ปุ๊บเนี่ย ก็จะเริ่มเล่นแบบใหม่นะครับนั่นก็คือมาดูก่อนว่ามีใครเป็นผีหรือเปล่านะครับเป็นผีก็คือตายไปแล้วไม่ว่าจะเป็นถูกฆาตกรฆ่าหรืออะไรก็ตามแต่คือออกจากเกมแล้วนะครับเขายังเล่นเป็นผีได้อยู่เกมนี้ไม่ใช่แบบออกจากเกมแล้วนั่งเหงานะครับคือผีทำอะไรได้บ้างครับผีจะสามารถที่จะหยิบ tile ได้2ชิ้นนะครับแล้วเอามาดูนะครับต่อให้มีผีหลายคนนะครับก็หยิบ tile ได้แค่2ชิ้นแล้วมาดูแต่ถ้ามีผีหลายคนมันก็ช่วยกันแชร์ได้ไงนะครับเผื่อแบบจะได้ช่วยหาปืนหากุญแจหาอะไรก็ตามนะครับหรือครับถ้าในตานั้นในคืนนั้นผีไม่หยิบ tile มาดูผีสามารถเข้าฝันคนได้หนึ่งคนวิธีเข้าฝันครับคือตอนคืนเนี่ยทุกคนจะหลับตานะครับทุกคนหลับตาผีลืมตาขึ้นมาผีจะดู tile หรือเข้าฝันผีก็จัดการไปนะครับแต่ถ้าผีจะเข้าฝันครับก็สะกิดคนที่อยากจะเข้าฝันอ่ะให้รู้ตัวนะครับให้คนนั้นลืมตาขึ้นมาและผีเนี่ยจะสามารถพูดกับเขาได้3คำนะครับโดยที่ห้ามมีเสียงนะแบบขยับปากพังงาพังงาแบบให้คนอ่านปากเอาเองอะไรประมาณนี้นะเพื่อจะใบ้อะไรก็ตามห้ามชี้ห้ามอะไรทั้งสิ้นพูดอย่างเดียวอาจจะพูดชื่อห้อง พูดอะไรอ่ะห้ามพูดชื่อคนอ่ะเขาบอกห้ามพูดชื่อคนนะครับพูดชื่อห้องห้ามพูดสีด้วยก็คือห้ามเจาะจงไปที่ตัวบุคคลว่าใครเป็นฆาตกรครับแต่นั้นพูดได้หมดเลยนะครับ เสร็จแล้วครับก็จะเป็นตา killer นะครับผีจะหลับตาผีไม่ต้องหลับตาได้เพราะผีรู้แล้วว่าใครฆ่านะครับผีได้ขึ้นมาแค้นได้นะครับ killer กับ accomplice ครับก็คือนักฆ่ากับคนช่วยเนี่ยลืมตาขึ้นมานะครับและเขาก็สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะว่าเขามี item อะไรมีอะไรต่อให้อยู่คนละห้องเนี่ยก็สามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่เลือกว่าจะฆ่าใครหนึ่งคนครับโดยที่หาก killer เป็นคนฆ่าหรือ accomplice เป็นคนฆ่าเนี่ยจะต้องดูด้วยว่าคนคนนั้นอยู่ห้องติดกับเราหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเกิดว่าผมสีแดงเนี่ยผมเป็น killer นะสมมุตินะผมจะฆ่าสีน้ำเงินกับสีส้มได้นะครับแต่ว่า ถ้าผู้ช่วยผมเป็นสีชมพูผู้ช่วยผมเป็นสีม่วงสมมุตินะผู้ช่วยผมเป็นสีม่วงนะครับผมก็บอกเฮ้ยผู้ช่วยมึงฆ่าก่อนตาแรกนะครับผู้ช่วยขอฆ่าสีเหลืองไปปึ๊บนะครับมีคนตายนะครับ วิธีฆ่าครับคือให้ killer ครับหรือ accomplice นะคนที่ทำการฆ่าเนาะวางการ์ดเนี้ยไว้ข้างหน้าคนคนนั้นนะครับให้รู้ว่าฆ่าด้วยวิธีอะไรว่า smash poison หรือ stab นะครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ที่เขามีนะครับสมมุติเนี่ยผมมีเขียวเขียวแดงสมมุตินะผมเป็น killer นะครับแต่คนเนี้ย เขียวเขียวฟ้าเนี่ยเขาเป็นผู้ช่วยผมเขาฆ่าคนข้างด้วยวิธีสีฟ้าเขาเนี่ยไปวางไว้ข้างหน้าปึ๊บโอเค และพอทำเสร็จแล้วทุกคนลืมตาได้ทุกคนลืมตามาปุ๊บเนี่ยคนที่เจอการ์ดนั้นน่ะอยู่ข้างหน้าเขาอะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยกูโดนฆ่านะครับด้วยสีฟ้าเขาจะแล้วก็ฆ่าตรงนี้ถูกไหมมีคนตายตรงนี้ครับสีเหลืองตายเนาะ หมายความว่าอะไรหมายความว่าคนนี้ฆ่าก็ได้คนนี้ฆ่าก็ได้เพราะอยู่ใกล้นะครับผมก็จะดูรอบตัวระดับหนึ่งเนาะแล้วก็ปรากฏว่า ไอ คนที่โดนฆ่าเนี่ยโดนด้วยสีฟ้าซึ่งไอ้สีส้มครับมีครบ3สีเลยเขาสามารถฆ่าได้3อย่างเลยส่วนสีม่วงก็มีสีฟ้าเจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ย2คนนี้มี potential ในการฆ่านะครับผมโดยที่3คนนี้ไม่ใช่แน่นอนแต่ก็ไม่แน่แล้วคนฆ่าอาจจะไม่ใช่ killer ได้เหมือนในเหตุการณ์นี้เนาะที่ไม่ใช่ killer นะครับเมื่อมีคนตายครับ event card จะเกิดด้วยเพื่อที่จะให้ killer เล่นง่ายขึ้นเหมือนแบบบางทีบางเกม killer ไม่กล้าใครแล้วไม่กล้าฆ่าใครแล้วทีกลัวโดนจับได้อะไรเงี้ยเนาะมันก็อาจจะไม่ชนะก็ได้เพราะเกมนี้ต่อให้รู้ว่าใครเป็น killer ครับก็ไม่ได้ชนะนะก็ต้องเอาตัวเองให้รอดให้ได้นะครับก็เปิด event card ปั๊บเขาบอกว่าในคืนนี้ครับจะไม่สามารถขวางการฆ่าของ killer ได้ด้วยการล็อกกุญแจนะครับเพราะเกมนี้จะมี item ล็อกกุญแจนะครับเพื่อทำให้ไม่สามารถฆ่าข้ามห้องได้ หรือว่า เดินเข้าห้องก็ไม่ได้นะครับเนี่ย ก็ประมาณนี้ครับเราก็จะเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆพอกลางคืนเสร็จปุ๊บเราก็จะเริ่มตอนเช้านะครับทำคนละหนึ่ง action คนละหนึ่ง action คนละหนึ่ง action แล้วก็มาฆ่ากันต่ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ากิมมิคจริงอ่ะมันอยู่กับของครับของที่แบบไว้ให้ค้นหาเดี๋ยวผมมาโชว์ของกิมมิคแบบคร่าวๆนิดนึงนะครับให้รู้กันนะครับเมื่อกี้มันจะมีล็อกกุญแจนี่ก็บอกว่าล็อกประตูหนึ่งบานผู้เล่นไม่สามารถเดินเข้าออกประตูนั้นได้ killer ไม่สามารถฆ่าได้อันนี้ก็ช่วยได้นะจังหวะที่เราสงสัยว่าไอ้ส้มเป็น killer แน่เลยตายเขียวไอ้เขียวขอใช้ item ขอใช้ item ล็อกกุญแจแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะทำให้พอคืนนั้นปุ๊บอะสีส้มก็จะฆ่าสีเขียวไม่ได้กูรอดตัวไปจะได้ค้นหาของต่ออะไรก็ว่าไปนะครับหรือแม้แต่สงสัยก็ตามไม่รู้ว่าเขาเป็น killer หรือเปล่าก็ใช้ล่วงหน้าไว้ก่อนได้นะครับแต่ว่าอยู่แค่ turn เดียวนะ เนี่ยมันก็จะมี item ปืนนะครับก็ใช้ฆ่าคนได้นะอย่างที่บอกไปก็คือถ้าเกิดว่าฆ่าถูกตัวคือชนะไปเลยนะครับหรือ killer เอามาใช้เพื่อฆ่าผู้เล่นก็ได้เพราะคนที่ยิงปืนเนี่ยจะต้องเผยตัวด้วยว่าเขาเป็นใครนะครับ มีหน้ากากครับใช้แล้วทิ้งนะครับเปิดดูและขโมย item ของผู้เล่นอื่นที่อยู่ห้องเดียวกันได้1อันว่าใช้ปุ๊บเนี่ยก็เอ้ยขอขโมยแบบไม่ไว้ใจไอ้นี่มันอาจจะเป็น killer มันมีปืนอยู่กูจำได้ขอขโมยแม่งเลยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมี3อันนี้ที่ใช้เพื่อจบเกมน้ำมันกุญแจรถแล้วก็กุญแจประตูลับนะครับซึ่งกุญแจประตูลับเนี่ยก็ต้องไปหาโทเค็นประตูลับให้ด้วยได้ด้วยนะครับโดยที่โทเค็น3ประเภทนี้จะไม่สามารถหยิบออกได้อันแรกก็คือกากบาทเปิดให้ดูไปแล้วนะครับคือไม่มีอะไรเลยให้วางที่เก่าเนาะประตูเปิดเจอก็วางที่เก่าแต่ห้ามบอกคนอื่นว่าเจอประตูยกเว้นคนนั้นจะอยู่ห้องเดียวกับเราก็แชร์ให้ดูได้นะครับจะมีไฟฟ้าลัดวงจรอันนี้คือเจ๋งมากนะครับพอเปิดเจอปุ๊บเนี่ยทุกคนหลับตาทันทีเดียวนั้นเลยทุกคนหลับตาทันทีนะครับแล้วฆาตกรเนี่ยเลือกฆ่าคนหนึ่ง โดยที่ไม่สนด้วยว่าอยู่ห้องไหนอยู่ไกลจากเราเหมือนเราย่องไปฆ่านะครับก็ทำให้แบบ โดนทีก็คือซวยนะแล้วก็เป็นการที่แบบว่าเวลาฆ่าก็เหมือนเดิมเนาะอย่าลืมใช้การ์ดสีด้วยใช้สีอะไรฆ่านะครับเพื่ออย่างน้อยคนก็ยังตัด choice ได้อยู่ต่อให้ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอะไรเงี้ยมีกระดานผีบอกไว้คุยกับผีได้คือแบบไปขอคุยกับผีได้อะไรอย่างนี้เลยนะครับมีโทรโข่งตะโกนได้เพราะเกมนี้ห้ามคุยกัน มีเพิ่ม action มีตะเกียงกันการฆ่าของ killer ตอนคืนนะครับแล้วก็มี item ป้องกันตัวด้วยก็คือจังหวะที่เราโดนการ์ดสีฟ้าฆ่าถ้าเรามีนี้อยู่เราเปิดโผล่มาเรารอดเลยเพราะเราใส่หมวกกันน็อกอยู่อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะก็ทำให้แบบ killer โป๊ะแตกอ้าวจะฆ่ากูแต่กูไม่ตายรู้แล้วมึงใช่ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็อาจจะเป็น accomplice ก็ได้เนี่ยซึ่งในตรงนี้ก็คือบอกทั้งหมดแล้วทั้งวิธีเล่นทั้ง item เลยคือเจ๋งมากๆเลยนะครับอ่ะนี่ก็คือ ประเด็นมีอะไรที่ต้องบอกเอาหมดแล้วเนาะ <laughs> Death Invitation นะครับผมเดี๋ยวมาดูความคิดเห็นส่วนตัวผมดีกว่าผมคิดยังไงเกมนี้บ้างครับผม ก่อนไปดูความเห็นส่วนตัวนะครับเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนด้วยนะที่ดูคลิปผมและจำสปอนเซอร์ผมได้โดยเฉพาะโมล่าโมล่าฟู้ดนะครับแล้วก็มีนบุ๊กนะครับอย่าลืม2เจ้านี้ด้วยนะครับผมสำคัญกับผมมากๆเลยนะครับไปอุดหนุนเขาเยอะๆครับหลายๆท่านเนาะเวลาซื้อโมล่าโมล่าก็ส่ง inbox มาให้เห็นว่าแบบเฮ้ยซื้อมาแล้วนะโดนคุณเก่งป้ายยาทุกคลิปเลยนั่นขอบคุณจริงๆครับขอบคุณมากนะเป็นการช่วยเหลือผมได้โดยตรงเลยนะครับเขาจะได้แบบว่าเฮ้ยอยู่กับผมต่อนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมใครสนใจผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องนะครับหลากหลายแบบหลากหลายรสชาติแล้วก็เอาไปทำอะไรได้เยอะมากๆหมายถึงทำอาหารนะไม่ใช่ทำอย่างอื่นนะครับแล้วก็กินเล่นๆก็ได้ครับแล้วมีให้เลือกเยอะมากและยังมี product ใหม่ๆเนี่ยเข้ามาอยู่เสมอเลยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยกลัวเบื่อแบบเดิมๆเนี่ยไปดูได้เลยครับที่เพจโมล่าโมล่าฟู้ดนะครับ Death Invitation ครับก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ต้องบอกไว้ก่อนคือมันเป็นปาร์ตี้เกมแล้วมันเป็นเสน่ห์ของปาร์ตี้เกมหลายๆเกมจะเป็นทั้งเสน่ห์แล้วก็เป็นทั้งข้อเสียของปาร์ตี้เกมเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านั่นคือเรื่องของความสนุกเนี่ยขึ้นอยู่กับคนที่เราเล่นด้วยนะครับคือบางทีรูปแบบเกมก็ทำมาแบบดีแล้วอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าวงของคุณเนี่ยไม่ enjoy หรือว่าอาจจะแบบว่า ไม่รู้สิอินแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกันเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะเกมก็อาจจะไม่สนุกก็ได้พวกเกมปาร์ตี้เพราะเกมปาร์ตี้ขึ้นอยู่กับวงมากเกมนี้ก็เช่นเดียวกันครับมันเป็นเกมที่ผมเล่น น่าจะ 5-6 รอบแล้วแล้วก็แต่ละรอบเนี่ยสนุกไม่เท่ากันเพราะว่าบางมีครั้งหนึ่งก็ไปเล่นกับคนที่แบบไม่ค่อยรู้จักเลยแล้วก็ไม่ค่อยกล้าคุยกันอะไรเงี้ยเนาะมันก็ดูแบบว่า เกมมันจะจืดไปเลยนะครับกับอีกครั้งหนึ่งที่เจอแต่ละคนที่แบบชอบมากแบบ entertain แล้วก็คุยกันจริงจังแบบว่าหารือวางแผนโหเกมนี้สนุกมากครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณหาเกมที่ไปเล่นกับเพื่อนของคุณแบบเป็นกลุ่มเพื่อนของคุณที่เล่นด้วยกันอยู่แล้วเนี่ยผมว่าเกมนี้เหมาะนะครับเกมนี้เหมาะมากนะครับ สิ่งที่เกมนี้ทำมาได้ดีนั่นก็คือผมรู้สึกนะคือการที่เขาดึงความสนุกของ ชื่อเกมอะไรวะใน Steam อะเกมที่เป็นนักบินอวกาศแล้วแทงกันอะ ชื่ออะไรนะคุณ
อืม
เกมใน Steam ที่เป็นนักบินอวกาศที่มันมีต้องไปทำภารกิจแล้วก็โดนแล้วมันก็แทงกันเองอ่ะ
โอ้ไม่รู้อ่ะ
จู่ๆก็จำชื่อเกมไม่ได้นะครับแต่ผมเล่นบ่อยมากแต่ก่อนก็คือนั่นแหละคือเขาถ่ายทอดเกมแบบว่า แนวนั้นออกมาให้เป็นบอร์ดเกมได้ดีมากๆนะครับที่แบบว่าเฮ้ยเราจะต้องเดินไปในจุดต่างๆ เพื่อไปทำภารกิจซึ่งภารกิจเกมนี้ก็ดู make sense นะครับเรียกว่าธีมเนี่ยผมรู้สึกว่าทำให้ผมอินธีมได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรอดเนาะที่เราจะต้องเฮ้ยหากุญแจหาน้ำมันออกไปให้ได้ หรือว่าหาทางออกลับของบ้านหลังนี้นะครับแต่ก็ต้องมีกุญแจด้วย แล้วก็รวมถึงการที่แบบเฮ้ยถ้ามีปืนเนี่ยเราไปใช้ผมชอบระบบปืนเกมนี้มาก เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้คิดอะครับว่าเอาไปใช้ทำอะไรดีนะครับเหมือนแบบเป็น item ที่โอเคเอาไว้ฆ่าคนแหละ แต่การฆ่าคนครั้งนี้ มันส่งผลกระทบเยอะมาก ไม่ว่าถ้าเกิดว่า เขาเรียกอะไรถ้าเกิดว่าผู้เล่นได้ใช่ไหมผู้เล่นจะไปฆ่าใครนะครับฆ่าคนที่ต้องสงสัยว่าเป็นฆาตกรหรือและจังหวะที่ ผู้ช่วยฆาตกร accomplice รู้ว่าผู้เล่นมีปืนอะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามทำตัวให้สงสัยเพื่อให้ผู้เล่นใช้ปืนกับเขาฆาตกรจะได้รอดอะไรเงี้ยเนาะหรือถ้าฆาตกรหรือ accomplice ได้ปืนเองเนี่ยก็แบบว่าสามารถไปโบยคนอื่นได้เอ้ยเนี่ยฆาตกรได้ขอยิงแล้วกันอะไรเงี้ยมันก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็ยิงปึ้งก็เผยตัวเลยก็ไล่ฆ่าเรียงคนอะไรเงี้ยก็ทำให้ในวันหนึ่งสามารถฆ่าคนได้มากกว่า1คนเนี่ยเพราะว่าปืนก็จะเป็น extra เนาะที่ฆ่าตอนกลางวันได้แล้วตอนคืนก็ค่อยไปฆ่าอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยเนาะระบบที่มีคือเกมนี้แนะนำว่าต้องเล่นจนมี accomplice ให้ได้ครับนั่นก็คือเล่น 6 คนขึ้นไปนะครับคือ 5 คน 4 คน 3 คนบอกเลยเกมจืดมากนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการฆ่ากันเนี่ยมันทำให้รู้ง่ายว่าใครเป็นฆาตกรเพราะว่ามันมีตัวเลือกไม่เยอะ แล้วก็ 2 คือพอมี accomplice เนี่ย ฆาตกรสามารถฆ่าโดยที่ตัวเองไม่ได้อยู่ที่นั่นได้สามารถให้ accomplice ช่วยฆ่าได้เพราะว่าเกมหนึ่งอ่ะ accomplice สามารถฆ่าได้ทีหนึ่งถูกไหมนะครับแล้วพอ accomplice ฆ่าปุ๊บอ่ะคนก็จะเริ่มสงสัยฆาตกรที่อยู่ไกลออกไปบอกเฮ้ยไม่ใช่กูหรอกแม่กูอยู่นี่คนเดียวอะไรเงี้ยไอ้นี่แหละอะไรเงี้ยนะครับแล้วพอในท้ายเกมก็ค่อยเดินมารวมกลุ่มให้คนแบบรู้สึกว่าสนิทกับเราไว้ใจเราแล้วอะไรเงี้ยแล้วค่อยเชื่อทีละคนแล้วก็โบยใส่คนอื่นไปอะไรเงี้ยนะครับคือพอมี accomplice เนี่ยเกมนี้ความลึกของมันอ่ะความลึกในการ bluff เนี่ยมันเยอะขึ้นเยอะมากแบบเยอะมากจริงในขณะที่ถ้าไม่มีเนี่ย มันแทบจะ bluff ไม่ได้เลยเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย6คนขึ้นไปคือดีสุดครับผมว่าดีสุดที่6คนด้วยนะครับ7-8 คนมัน ด่านมันจะกว้างขึ้นอีกเยอะเลยเพราะมันจะมีชั้น2ถูกไหมนะครับผมชอบ6คนมากกว่านะครับแต่ว่าก็เล่นเยอะก็เล่นได้นะครับมันก็ทำให้ด่านกว้างขึ้นด้วยเพื่อให้ฆาตกรเล่นยากขึ้นหน่อยนะครับมีชั้น1ชั้น2ก็เท่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงก็คืออันนี้ ลองไป house rule กันได้นะคือปกติแล้วฆาตกรจะสามารถฆ่าห้องเดียวกันได้กับห้องข้างถูกไหมแต่ว่าพอมีชั้น2ครับถ้าเกิดว่าเราอยู่ห้องบันไดชั้นล่างกับฆาตกรอยู่บันไดชั้นบนฆาตกรจะฆ่าไม่ได้กลายว่าเราสามารถจุกหลบฆาตกรได้ครับเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงไม่ให้ฆาตกรตามมาอะไรเงี้ยก็ทำได้ก็ฮาดีนะครับจริงก็ลองเฮาดูลองดูว่ามีใครติดแบบนี้ผมรู้สึกผมติดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้เวลาเล่นเนี่ยไม่ค่อยชอบการมีชั้น2เท่าไหร่เพราะฆาตกรมันเล่นยากเกินไปนะครับส่วนนอกนั้นเนี่ยคือดีมากครับระบบการเล่นที่เรียบง่ายนะครับคุณจะเดินหรือคุณจะหาของคือสามารถที่ แทบไม่ต้องสอนเลยครับให้ทุกคนมานั่งแล้วก็แทบจะเล่นได้เลยนะแล้วก็แค่บอก เป้าหมายว่าต้องทำอะไรต้องหาอะไรบ้างถึงจะเป็นจุดที่ ชนะได้แล้วก็เฮ้ยห้ามคุยกันนะถ้าอยู่คนละห้องอยู่ห้องเดียวกันก็ค่อยคุยกันได้อะไรเงี้ยอีกอย่างหนึ่งคือที่อยากจะให้หลายๆคนเตรียมนั่นก็คือเรื่องของไวท์บอร์ดกับปากกาหากคุณเล่นในที่ที่จำกัดเรียกว่างี้แบบอาจจะแบบเล่นในร้านบอร์ดเกมที่มันไม่มีแบบห้องแยกหรือที่ไกลๆที่เราสามารถเดินไปกระซิบกัน2คนได้อะไรเงี้ยก็หาปากกาไว้บอร์ดแล้วไว้บอร์ดเล็กๆก็ได้ครับเวลาที่เราอยากจะคุยกับเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันเราก็สามารถเขียนแล้วก็ส่งให้เขาดูได้เนาะ มันก็ make sense กว่านะครับแล้วจะได้แบบไม่ต้องลุกไปลุกมาด้วยสำหรับใครที่แบบเล่นบอร์ดเกมแล้วขี้เกียจลุกไปลุกมานะเพราะเกมนี้เวลาจะคุยกันเนี่ยมันต้องลุกไปคุยกันไกลๆครับเพราะว่าคนอื่นต้องห้ามได้ยินมันไม่กฎเกมเลยครับว่าคนอื่นห้ามได้ยินนะครับแล้วก็ นั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับระบบ Player Elimination ก็บอกเลยว่าดีไซเนอร์ใส่ใจดีมากเพราะว่าหลายๆเกมที่เกมปาร์ตี้เวลาตายแล้วมันนั่งรอนานมันนั่งรอเบื่อแบบกูอยากมีส่วนร่วมด้วยก็ทำให้ คนที่ตายแล้วอ่ะยังสามารถเล่นเป็น action ผีได้ที่แบบเอ้ยมาช่วยดูของดูอะไรแล้วก็สามารถเข้าฝันได้เพราะว่า มันเป็นเกมปกติของเกมปาร์ตี้นะคือเกมนี้สร้างแบบคิดตรงนี้มาดีมากๆเพราะหลายเกมอ่ะไม่ได้ทำตรงนี้คือเวลาเราโดนเราตายอ่ะครับเราได้แต่นั่งมองแล้วเราจะแค้นฆาตกรมากเลยบอกมึงนี่เองกูว่าแล้วกูคิดว่าอีกคนนึงทำไมเป็นมึงวะไอ้ห่าตอนแรกก็คุยกันดีๆอะไรเงี้ยเนาะแต่มันก็ได้แค่บ่นอยู่ในใจใช่ไหมมันไม่สามารถออก action อะไรได้แต่เกมเนี้ยครับเวลาเราตายอ่ะแล้วเรารู้ว่าใครเป็นคนฆ่าเราสามารถที่จะช่วยทุกคนให้ไปสมน้ำหน้าไอ้หมอนั่นได้อ่ะแบบว่าช่วยทุกคนแบบว่าพยายามหาของให้พยายามแบบไปสะกิดคนอื่นเพื่อใบ้ให้คนอื่นรู้ให้ได้ว่าใครฆาตกรแล้วมันจะมี item ที่เป็น Ouija board ที่คนสามารถคุยกับผีได้อะผีก็แบบเอาข้อมูลที่รวบรวมมาตอนตายนี่แหละพยายามที่จะสื่อสารคนให้ได้เพื่อหาฆาตกรให้ได้เพราะว่าแค้นมากเลยเดีเป็นระบบที่ดีมากแล้วก็ผู้เล่นที่ตายแล้วยังรู้สึก satisfy กับเกมได้ในจังหวะที่แบบคือแบบมันยังมีส่วนร่วมกับเกมอ่ะและยังสนุกไปกับเกมได้ยันจบคือเป็นระบบที่คิดมาดีมากนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับ Death Invitation ครับ ก็ใครสนใจอย่าลืมนะไปดูที่สปอนเซอร์ผมก่อนนะครับมีบุ๊กนะครับหรือจะสั่งกับ BGN โดยตรงก็ได้นะครับผมเกมนี้ครับ Zemaki Gaming ครับขอให้เป็นเกมที่ recommend ครับผม
ถ้าชอบก็สามารถสนับสนุนผมโดยตรงได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น member ของ YouTube หรือว่า Patreon นั่นเองนะครับ หรือจะกด Subscribe ไว้ก่อนก็ได้นะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามีคลิปใหม่ๆ ก็สามารถได้ดูได้ก่อนใครเลยนะครับ แล้วก็สามารถชมคลิปที่น่าสนใจต่างๆเนี่ยได้ที่ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ตรงนี้